สวัสดีจ้าทุกคนทุกคน มากินส้มตำส้มตำทูน่าจ้า ทูน่า มีเขาเจ้ามีแต่กินแต่ส้มตำแซลมอนเนาะนี่กินส้มตำทูน่า เมนูแปลกใหม่บ่คือบ่คือผู้ใด มาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันทุกคนทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนทุกคนมื้อนี้ พามากินส้มตำจ้าส้มตำ อ่า ส้มตำทูน่าจ้าส้มตำทูน่าเคยกินบ่ แดดส่อง แนมเห็นบ่ล่ะ แดดส่อง ก็มีขนมจีน ขนมจีน มีผลไม้จ้ะมีผลไม้ มีผลไม้ มีส้มแล้วก็มีลูกพลับจ้ะลูกพลับอยู่ข้างล่าง ลูกพลับแล้วก็ส้มช่วงนี้เป็น เป็นหน้าผลไม้เนาะ ส้ม ส้มสายสายน้ำผึ้งก็คือบ้านเฮาแหละ ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำบักมะนาวจ้าน้ำบักมะนาวเพื่อนโกมพี่ไม้ซองเต้โพส มาเด้อทุกคนทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักจ้ะผัก ผัก กินมือเนาะจ้ะถึงแซ่บ มันค่อยแซ่บต้องกินมือ เพื่อนกลมลองมึงเด้อ ตำตำส้มตำทูน่าเคยกินบ่ แซ่บจ้ะแซ่บ แดดส่อง ทูน่าสดนะเนี่ย ทูน่าสด ต้องซื้อมาสดๆแล้วก็เฮ็ดเลย แซ่บนะพี่ไหมแม่ลองนะพี่ไหม ปลาทูน่า มะละกอก็กรอบ กินคำใหญ่ๆค่อยแซ่บ เนื้อปลาหวานหวานหวาน มาเด้อมาเด้อทุกคนทุกคน อินเทอร์เน็ต อ่า บ่มีเพื่อนกมเอ้ย อินเทอร์เน็ตบ่มี บ่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต เดี๋ยวเขาจะมาซ่อมให้จ้ะ เป็นนำเครือข่าย ก็เลยบ่ได้ไปหาผู้ใด บ่มีเน็ตใช้ อยู่นี่ ผู้ใดใช้เน็ตของอันนี้น่ะเป็นกันทุกคนเลย เป็นทุกบ้าน บ้านเพื่อนเป็นบ่ นี่มันเป็นเฉพาะบ้านเราในในหมู่บ้าน ก็เลยบ่มี Wi-Fi ใช้ มะละกอกรอบกรอบกรอบ คิดฮอดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ไปเยี่ยมช้าแหน่ มันบ่มีเน็ตเนาะ มันบ่มีเน็ต เพื่อนผมไปซื้อแล้วซื้อมาตำกินเบิ่งเด้อ ส้มตำทูน่า เขาเจ้าพากันกินแต่ส้มตำแซลมอนเนาะ นี่เปลี่ยนกินส้มตำทูน่าแซ่บคือกันนะเนื้อหวานหวานหวานแต่ต้องเป็นทูน่าสดนะขาดบ่ได้ก็คือน้ำองุ่นเน่าจ้า น้ำองุ่นเน่าแซ่บแซ่บแซ่บคิดฮอดถ้าบ่เพื่อนถ้าบ่มีอินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตบ่มีคิดฮอดเด้อเพื่อนเด้อคิดฮอดคิดฮอดแต่ตอนนี้มันบ่มีเน็ตบ่ได้หายไปไสดอกมันบ่มีเน็ตใช้เออแซ่บแซ่บหลาย จ้าไอ้คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ละจ้า จะไปเยี่ยมเพื่อนๆซ่าในเด้อจ้าเด้อเพราะว่าบ่มีเน็ตเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเน็ตใช้ได้ปกติก็จะไปหาเพื่อนตามปกติเนาะจ้ะเนาะแต่ตอนนี้มันบ่มีเน็ตก็ต้องขอประทานอภัยทุกผู้ทุกคนด้วยจ้ะเด้อ ถ้ามีเน็ตตามปกติก็จะกลับไปหาเพื่อนๆคือเก่าจ้า สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ละจ้า ขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ